ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่เคทบิชอปได้สูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักไปในเหตุการณ์เอเลี่ยนบุกโลกในปี 2012 ความคิดของเธอก็ได้เปลี่ยนไปตลอดกาลเคทได้ตั้งปณิธานในใจครับว่าสักวันหนึ่งเธอจะต้องเป็นฮีโร่ให้ได้ โดยมีคลินต์บาร์ตันหรือ Hawkeye เป็นแรงบันดาลใจ จนในตอนนี้ครับดูเหมือนว่าเคทจะได้เข้าไปพัวพันกับแก๊งอาชญากรรายหนึ่งที่มีความแค้นฝังหุ่นกับโรนิน ซึ่งเคทได้เผลอขโมยชุดของโรนินมาใส่ครับ โดยที่เธอไม่ทันตั้งตัวทำให้ตัวเองตกเป็นเป้าลำบากไปถึงคลินต์บาร์ตันครับ อดีตโรนินตัวจริงจึงต้องเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในครั้งนี้ สวัสดีครับ ผมมอร์โบทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทางมาเวลอย่างเรื่อง Hawkeye ใน EP ที่ 2 กันแล้วครับ ใครที่ยังไม่ดู EP ก่อนหน้าให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้แอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาต่อจากในตอนที่แล้ว หลังจากที่คลินต์บาร์ตันเขาได้รู้แล้วว่าคนที่อยู่ภายใต้ชุดโรนินของเขาก็คือเคทคลินต์ก็เตือนถึงความอันตรายของมันครับ ว่าไม่ควรที่จะเอามาใส่ชุดนี้ได้ไปสร้างศัตรูในอดีตไว้เยอะมากๆ ก่อนที่พวกเขาทั้งคู่ครับจะพากันเดินกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ส่วนตัวของเคทเพื่อกบดานคลินต์ในตอนนั้นไม่รอช้าครับเขาขอชุดนั้นคืนจากเคทเก็บเอาไว้ก่อน แล้วก็ถามกับเธอว่าไปได้ชุดนี้มายังไง ใช้มันใส่ทำอะไรไปแล้วบ้าง มีใครที่เห็นใบหน้าเธอจริงๆหรือเปล่า ซึ่งเคทก็ตอบว่าชุดนั้นฉันขโมยมานะใช้มันอัดนักเลงไปบ้าง ช่วยเจ้าหมา และฉันก็มืออาชีพมากเพียงพอที่จะไม่ปล่อยให้ใครเห็นหน้าแน่ๆคลินที่ได้ยินแบบนั้นก็ค่อนข้างอุ่นใจครับ พร้อมกับบอกเพิ่มเติมว่านักเลงพวกนั้นมันมีชื่อว่าแก๊งแทร็กสูทหนึ่งในแก๊งที่โรนินเคยจัดการพวกมันไปเมื่อหลายปีก่อน ว่าแต่ระหว่างที่เธอกำลังสวมชุดนั้นได้แวะไปที่ไหนมาบ้าง เพราะว่าเป็นไปได้สูงครับ ว่าพวกมันอาจจะแอบตามเธอตั้งแต่ตอนนั้นเลย เคทก็บอกว่าไม่มีนะ ก็แค่แวะมาส่งหมาที่นี่ที่เดียวเลย ยังไม่ทันพูดขาดคำครับ พวกแท็กสูทก็ได้เดินทางมาถึงที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของเคทเป็นที่เรียบร้อย มันก็เลยรู้เลยครับว่าคนที่อยู่ภายใต้ชุดโรนินก็คือเคทบิชอปนั่นเองครับ คลินคิดในใจซวยแล้วไงล่ะ แล้วพวกแท็กสูทครับก็จัดการโยนระเบิดไฟขึ้นไปที่ห้องของเคทจนเผาทุกอย่างจนวอดวายครับคลินได้บอกกับเคทว่าเราต้องไปเอาชุดนั้นมา แต่ไฟในห้องมันแรงเกินไปครับ แถมพวกมันข้างนอกก็มีกันเยอะ ทางที่ดีในตอนนี้ควรจะหนีไปตั้งหลักกันก่อน เดี๋ยวฉันค่อยกลับมาเอาชุดทีหลังก็ได้ ซึ่งหลังจากคลินและเคทสามารถหนีพวกแท็กสูทมาได้แล้ว พวกเขาก็ต้องหาที่กบดานใหม่ครับ ในตอนนั้นเคทก็ค่อนข้างตื่นเต้น เธอนึกว่าจะได้ไปเหยียบที่ตึก Avenger Tower แล้วสิ แต่ความฝันของเธอครับก็ต้องมาพังทลายระหว่างทาง เพราะคลินได้บอกว่าโทนี่ได้ขายตึกนั้นไปเมื่อหลายปีก่อนแล้ว เคทก็เลยเสนอครับว่ามีที่หนึ่งที่น่าจะปลอดภัย อพาร์ตเมนต์ของป้าของเธอนั่นเองครับ และเมื่อมาถึงคลินก็ได้บอกให้เคทเนี่ยทำแผลซะ กบดานที่นี่อยู่สักพัก ส่วนฉันจะไปเอาชุดเคลียร์ทุกอย่างให้จบ จะได้กลับไปหาลูกที่รออยู่ที่บ้านสักที ในคืนนั้นครับคลินก็จัดการปลอมตัวเป็นหนึ่งในนักดับเพลิง แฝงตัวเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเคทที่ถูกไฟเผา แต่ไม่ว่าคลินจะหายังไงครับก็หาชุดโรนินของเขาไม่เจอสักทีแต่ก็ใช่ว่าเขาจะกลับบ้านมือเปล่าคลินได้เจอเบาะแสถึงคนที่น่าจะเอาไปครับมันคือสัญลักษณ์ NYC Love แล้วคลินก็กลับมาหาเคทเพื่อบอกกับเธอว่าเขาหาชุดนั่นไม่เจอว่ะมีแค่เบาะแสที่น่าจะต้องตามไปต่อกลายเป็นว่าคนที่เอาชุดโรนินไปเป็นเพียงแค่นักดับเพลิงคนหนึ่งครับที่เป็นสมาชิกของชมรม NYC Love ที่ในตอนนี้เขาคนนั้นได้ถ่ายคลิปของตัวเองสวมชุดนินจาครับอวดลงโลกโซเชียลอย่างสบายใจก่อนที่เช้าวันต่อมาก็ได้มาถึงคินต้องมาบอกข่าวร้ายกับลูกของเขาครับว่าคงกลับบ้านไปพร้อมกับพวกเขาไม่ได้ครับเพราะติดงานด่วนซึ่งมันก็เลยทำให้ไลลาครับลูกสาวคนกลางของคินไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่พ่อมีเรื่องอะไรหรือเปล่านึกว่าปีนี้เนี่ยพ่อจะอยู่บ้านในวันคริสต์มาสกับพวกเราแล้วแท้ๆคลินที่ได้ยินแบบนั้นก็ให้สัญญาเลยครับว่าคริสต์มาสอีกตั้ง5วันพ่อกลับไปทันแน่ๆลูกพ่อให้สัญญาไลลาก็เลยใจชื้นขึ้นมาหน่อยครับก่อนที่คลินจะกลับมาหาเคทอีกครั้งเพื่อเคลียร์เรื่องทุกอย่างที่ในตอนนี้ครับเธอกำลังดูข่าวที่กำลังรายงานว่าอามาดูเคนที่3ได้ถูกฆาตกรรมตายไปเมื่อคืนนี้ทางตำรวจสงสัยว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นคนที่สวมชุดนินจาหรือในชื่อฉายาโรนินนั่นเองครับว่ากันว่าเขาได้กลับเข้ามาในเมืองอีกครั้งซึ่งเคทที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่เพราะว่าเธอครับไม่ใช่คนที่ฆ่าอามานเคทจึงได้บอกกับคลินว่าเรื่องนี้เราจะต้องสืบหาความจริงให้ได้แต่คลินไม่คิดงั้นครับเขามองว่าตอนนี้ทางที่ดีเธอควรกบดานเงียบๆจะดีกว่าส่วนฉันจะไปเอาชุดนั้นกลับมาพร้อมกับจัดการพวกแท็กสูตรจบเรื่องวุ่นวายนี้จะได้กลับบ้านสักทีตกลงตามนี้ห้ามเถียงซึ่งเคทก็เลยบอกครับว่าแม่ของเธอเป็นเจ้าของบริษัทรักษาความปลอดภัยขนาดใหญ่ถ้าจะหาที่กบดานดีๆสักที่เนี่ยก็คงต้องเป็นที่บริษัทคลินก็เลยตัดสินใจพาเธอไปส่งที่นั่นซึ่งก่อนที่เขาจะไปก็ได้บอกลากับเคทเป็นครั้งสุดท้ายครับว่าถ้าวันนี้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราสองคนจะได้เจอกันยังไงก็ Merry Christmas นะเคทเช่นกันคลินซึ่งก่อนจะไปคลินก็ได้ทิ้งเบอร์ของเขาให้กับเคทครับแล้วก็กำชับกับเธอว่าใช้โทรมาในตอนฉุกเฉินเท่านั้นเคทก็รับทราบพร้อมกับเดินทางเข้าไปในบริษัทได้เจอกับคุณแม่ครับที่ในตอนนี้กำลังคุยกับแจ็คว่าที่คู่หมั้นคนใหม่อย่างสบายใจก่อนอื่นเลยครับเคทก็แสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับอามานลุงของแจ็คก่อนเลยครับเพราะเคทก็รู้มาว่าอามานกับแจ็คค่อนข้างจะสนิทกันอยู่ในระดับหนึ่งแม่ของเคทก็เลยชวนเคทครับมาร่วมดินเนอร์กับพวกเราสิในคืนนี้กันแจ็คเขาจะเป็นเจ้ามือทำกับข้าวให้พวกเรากินเองซึ่งเคทก็บอกว่าจะไปนะครับแต่มีเงื่อนไขอยู่เพียงข้อหนึ่งหนูจะเป็นคนเลือกหัวข้อการสนทนาในคืนนี้เองโอเคก่อนที่ภาพเหตุการณ์ครับจะตัดกลับมาที่ฝั่งของคลินต์กันต่อในตอนนี้เขาได้เดินทางมาถึงที่ค่ายของกลุ่ม NYC Love เป็นที่เรียบร้อยแถมยังได้เจอกับชายที่สวมชุดโรนินแล้วด้วยงานของเขาก็คือเข้าไปเอาชุดแล้วกลับมาเท่านี้ก็จบแต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายนะสิครับเพราะว่าเจ๊เจ้าของงานได้เข้ามาห้ามคลินต์ถ้าไม่ทำตามกฎเขาก็เข้าไปไม่ได้ครับถ้านายอยากคุยกับคนที่อยู่ข้างใน ก็ต้องรอจนกว่างานในวันนี้จะจบตอนเที่ยงคืน ซึ่งคลินก็บอกครับว่าผมไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นกฎที่ว่ามันคืออะไร เจ๊ก็เลยเล่าบอกถึงกติกาของกลุ่มนี้ให้กับคลินได้ฟังครับว่าพวกเราแต่ละคนที่เข้าไปแล้วจะได้รับหน้าที่เล่นเป็นตัวละครที่ตัวเองถือดาบและจัดการกับศัตรูคู่ต่อสู้ทำตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จข้อสำคัญเลยคือถ้าดาบโดนตัวเมื่อไหร่ก็เท่ากับตายคลินก็รับทราบครับพร้อมกับเตรียมตัวลงสนามการประลองดาบปลอมๆนี้ในทันทีซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่เสียเวลาคลินแบบสุดๆครับแต่คลินก็จำเป็นต้องทำตามกฎครับไม่งั้นเขาจะไม่ได้ชุดคลินเดินตรงดิ่งไปที่ชายสวมชุดโรนินระหว่างทางเขาก็ไล่ฟันศัตรูต่างๆไปเยอะมากมายครับจนในที่สุดแล้วคลินก็ทำสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็นนักและคลินไม่รอช้าเปิดประเด็นคุยกับชายในชุดโรนินในทันทีว่านายมีอยู่แค่2ทางเลือกเท่านั้นทางเลือกที่1ฉันจะใช้ดาบปลอมๆนี้ฆ่านายปลอมๆแล้วนายก็ส่งชุดนั้นมาหรือว่าจะเป็นทางเลือกที่2ให้ฉันใช้หมัดจริงๆอัดนายจริงแล้วแย่งชุดจากนายมาไอ้หนุ่มนายจะว่าไงซึ่งโรนินก็ตอบว่าคุณคือ Hawkeye นี่นะถ้าคุณให้ผมฆ่าผมจะยกชุดให้เลยซึ่งคลินก็คิดในใจครับไอ้นี่แม่งร้ายกว่าธานอสอีกว่ะเอาน่าคุณคลินคุณเป็นฮีโร่สำหรับทุกคนอยู่แล้วนี่แต่ผมเนี่ยเป็นได้ใกล้เคียงที่สุดก็แค่วันนี้เท่านั้นแหละให้ผมฆ่าคุณเถอะครับคลินก็เลยตกลงครับรับข้อเสนอแต่โดยดีพร้อมกับยื่นคอให้โรนินได้บันเอาเลยผมพร้อมแล้วแต่โรนินก็บอกครับไม่ได้ไม่ได้มันต้องทำพิธีการท้าประลองก่อนอย่างเป็นทางการเลยคลินคิดในใจเอาจริงเหรอวะเนี่ยจนในที่สุดครับการประลองเลือดก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการศึกระหว่างนินจาผู้โหดเหี้ยมโรนินกับคลินบาตันนักธนูผู้ยิ่งใหญ่คลินในตอนนั้นก็ยอมอ่อนให้ตามแผนครับจนโรนินก็เป็นฝ่ายชนะไปโดยปริยายเขาก็เลยยอมมอบชุดนั้นให้กับคลินแต่โดยดีครับพร้อมกับขอบคุณคลินชุดใหญ่จากใจจริงที่ทำให้เขาได้เป็นฮีโร่ในวันนี้ในวันนั้นคลินได้โทรมาบอกกับภรรยาที่อยู่ที่บ้านว่าผมไปขึ้นเครื่องไม่ทันน่ะน่าจะต้องอยู่ที่นี่ต่ออีกสักวันหนึ่งตอนนี้ได้ชุดมาแล้วเหลือเพียงแค่จัดการกับพวกแท็กสูทซึ่งคลินค่อนข้างกังวลครับเพราะสัญญากับไลลาไว้แล้วด้วยว่าจะกลับไปในงานวันคริสต์มาสภรรยาก็เลยให้กำลังใจคลินครับว่าเหลือตั้ง5วันยังไม่สายเกินไปยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะคลินฉันกับลูกจะรออยู่ที่บ้านคลินก็เลยตกลงครับตั้งใจจะจบเรื่องนี้ให้ได้ก่อนวันคริสต์มาสให้ได้เลยโดยแผนแรกของเขาก็คืออ่อยเหยื่อครับก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดมาที่ฝั่งของเคทกันต่อที่ในตอนนี้เธอกับแม่แล้วก็แจ็คกำลังดินเนอร์ในค่ำคืนอันแสนเงียบสงบครับเคทได้เปิดประเด็นคุยกับแจ็คตรงๆถึงเรื่องดาบครับเห็นว่าคุณมีดาบสะสมในคอลเลกชันที่ห้องแม่ไว้เยอะเลยนี่คุณคงจะเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องดาบอยู่ไม่น้อยเลยสิซึ่งแจ็คก็ตอบรับว่าก็พอรู้อยู่บ้างเคทก็เลยอยากจะลองท้าประลองกับแจ็คเล่นๆดูครับจะได้หรือเปล่าหนูเคยเป็นแชมป์รัฐถึง2สมัยการใช้ดาบก็เก่งพอตัวว่าไงแจ็คคุณกล้าหรือเปล่าซึ่งแม่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเลยครับจะมาฟันดงฟันดาบอะไรกันในคืนนี้มันอันตรายเกินไป แม่ไม่อยากมีคู่หมั้นเป็นคนพิการนะลูกแต่แจ็คก็บอกครับว่าไม่เป็นไรที่รักพวกเราแค่จะประลองกันเล่นๆหน่อยเดียวเองไม่อันตรายหรอกว่าแล้วครับพวกเขาทั้งคู่ก็จัดการสวมชุดฟันดาบให้พร้อมจัดเตรียมพื้นที่การประลองพร้อมกับยกดาบขึ้นมาเตรียมพร้อมจะต่อสู้บอกได้เลยครับว่าเคทไม่มีคำว่าอ่อนให้อย่างแน่นอนแล้วมันก็เริ่มต้นขึ้นในยกที่1ครับการต่อสู้ของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างสูสีแต่ก็เป็นเคทที่ชนะการประลองไปอย่างขาดรอยซึ่งแม่ก็บอกครับว่าระวังระวังหน่อยแม่เป็นห่วงเคทก็บอกว่าหนูระวังอยู่แล้วค่ะแม่คือแม่บอกแจ็คนะยกที่2ครับก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วก็เป็นเคทอีกแล้วครับที่ชนะไปอย่างง่ายดายในตอนนั้นเธอเริ่มหัวเสียนิดๆแล้วบอกให้แจ็คเอาจริงหน่อยได้ไหมก็เลยเกิดเป็นยกที่3ครับแล้วก็เป็นเคทอีกแล้วครับที่ชนะมาอย่างโคตรง่ายจึงทำให้เธอตอนนั้นทนไม่ไหวอีกต่อไปคือเซนส์ของเคทดูเหมือนว่าเธอจะรู้ครับว่าแจ็คอ่อนให้เธอจริงๆเขาควรจะเก่งมากกว่านี้แจ็คต้องมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่แน่ๆซึ่งแจ็คก็บอกว่าผมไม่มีจริงๆผมไม่ได้เก่งดาบขนาดนั้นเคทเป็นแชมป์รัฐตั้ง2สมัยผมจะเอาอะไรไปสู้โดยในจังหวะนั้นครับที่แจ็คกำลังเผลอเคทได้ใช้ดาบของเธอครับพุ่งเสียบไปที่หน้าของแจ็คแบบไม่ออมแรงเธอทำมันอย่างรวดเร็วครับเพื่อพิสูจน์บางอย่างกลับกลายเป็นว่าแจ็คสามารถตบดาบของเคทหลุดจากมือของเธอภายในเสี้ยววินาทีได้เลยเคทนี่ถึงกับอึ้งไปเลยครับพร้อมกับย้ำกับคุณแม่อีกครั้งว่าแจ็คมีความลับซ่อนอยู่จริงๆลุงอามานของแจ็คก็ตายด้วยดาบนะแม่เขาต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่ๆเลยหนูรับประกันแต่แม่ก็ได้บอกว่าใจเย็นสิเคทอย่าทำแบบนี้ได้ไหมลูกไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่นะแค่ทำตามแผนที่แม่ได้วางไว้ชีวิตอนาคตของลูกก็มีทุกอย่างแล้วแต่เคทไม่สนใจครับหนูขอเลือกทางเดินของหนูเองจะดีกว่าเธอก็เลยออกจากห้องไปไม่สนใจใครครับก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ฝั่งของคลินต์บาตันกันต่อที่ในตอนนี้ครับเหมือนว่าเขาจะยืนอยู่ต่อหน้าแก๊งแทร็กสูทแบบไม่ขัดขืนอะไรใดๆยอมให้พวกมันจับตัวไปแต่โดยดีงานนี้สงสัยกินหมูแล้ววะพวกแท็กสูทครับได้พาคลินต์มาขังไว้ที่โกดังร้างแห่งหนึ่งเพื่อถามกับเขาว่าเคทบิชอปหรือว่าไอโรนินเนี่ยมันอยู่ที่ไหนซึ่งคลินก็พยายามบอกครับว่าเคทไม่ใช่โรนินแต่พวกแท็กสูทก็ไม่เชื่อครับเขาเห็นมันมากับตาบอกมาซะว่าเคทอยู่ที่ไหนก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ฝั่งของเคทกันบ้างที่หลังจากเธอได้รับเบาะแสสำคัญของเรื่องของแจ็คที่ดูจะมีลับลมคมในแปลกๆเขาต้องเกี่ยวข้องกับการตายของอามานอย่างแน่นอนเคทก็เลยตัดสินใจครับจะโทรไปหาคินเพื่อบอกเรื่องนี้กับเขาทว่าคนที่รับสายกลับไม่ใช่คินนะสิครับเคทก็เลยรู้ในทันทีว่าคลินน่าจะตกอยู่ในอันตรายเธอก็เลยจัดการล็อกอินเข้าไปที่เครือข่ายของคุณแม่เพื่อติดตามตำแหน่งของคลินครับจนได้รู้แล้วว่าคลินอยู่ที่ไหนที่ในตอนนี้ครับเขาพยายามจะขอร้องแก๊งแท็กสูทครับว่าฉันขอคุยกับหัวหน้าพวกแกหน่อยสิวะฉันขอดีๆแล้วนะเว้ยซึ่งพวกแท็กสูทก็งงสิครับขอดีๆอะไรของแกพวกเราจับแกมาเป็นตัวประกันทำท่าทีกลัวหน่อยแล้วก็บอกมาซะว่าเคทบิชอปอยู่ที่ไหนในจังหวะนั้นแหละครับที่ผนังเพดานของห้องโถงเนี่ยมันก็ได้พังลงมาพร้อมกับเคทที่เธอต้องการมาช่วยคลินครับแต่ไม่อยากรู้เลยว่าพวกนี้มันมีปืนด้วยพวกแท็กสูทก็เลยยิ้มเลยสิครับยังไม่ทันที่พวกเขาจะได้ทำอะไร พวกมันก็มามอบตัวให้ต่อหน้าแล้วว่ะทำไมมันง่ายขนาดนี้ แล้วพวกแท็กสูครับก็จัดการมัดทั้งสองคนอย่างแน่นหนา พร้อมกับส่งสมุนคนหนึ่งไปรายงานกับหัวหน้าแก๊งที่เป็นผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งครับ ว่าเราสามารถจับตัวพวกมันมาได้แล้วครับนาย เตรียมเชือดได้เลย ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ บอกได้เลยว่าเรื่องราวใน EP นี้เนี่ยมันสนุกเกินคาดของผมมากจริงๆ ตลอดทั้งเรื่องครับแฝงด้วยมุกตลกมากมาย ดูแล้วมีความสุขมากจริงๆครับ แถมการดำเนินเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆ ทิ้งปมต่างๆ ให้เราตามต่อค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นความลับบางอย่างของแจ็คครับ ที่ดูเหมือนว่าเขาจะเก่งดาบมากกว่าที่เราเห็น เพราะถ้าอ้างอิงตาม comics แจ็คดูเคนเขามีอีกชื่อฉายาครับว่า Swordman ที่แปลว่ามนุษย์ดาบ และแจ็คคนนี้จะเกี่ยวข้องกับการตายของอามานดูเคนจริง ๆ หรือเปล่า บอสหญิงปริศนาในตอนท้ายเรื่อง เธอคนนี้คือใครกันแน่ ซึ่งในเรื่องต่อจากนี้ครับ มันน่าติดตามมากจริงๆ ว่าเรื่องราวจะพาคนดูไปจนถึงตอนไหน จะมีส่วนสำคัญต่อจักรยานมาเวลในภาพรวมได้อย่างไร ต้องไปติดตามชมกันต่อครับ ใน Hawkeye EP ที่ 3 ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ที่ทาง Disney Plus ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่รอฟังผมสรุปเนื้อเรื่องให้ฟัง ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องนี้ไว้และกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปสรุปเนื้อเรื่องใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้ครับ ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ